สวัสดีจ้าพี่น้องอยู่กับช่อง รักนะ ดัมซิ่งค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็อยู่บ้านสัปเหร่อนะคะสัปเหร่อโทรหาว่า ขึ้นฮอดนะคะบ่แม่นหยังดอก สาวมดกำลังมาบ้านนะคะ หลังจากที่ไปอยู่โรงพยาบาลมาโดนแต่ ตาตาสัปเหร่อบ่สำบายนะคะก็เข้าโรงพยาบาลเขาเขาออกอยู่นั่นแหละแล้วก็ไปเอกชนแล้วก็ไปของรัฐเนาะ หลังจากที่พี่ไปกรุงเทพก็โดนแล้วค่ะ มาบ้านสาวมดก็อยู่เขาขึ้นหอนแห้งมื้อนี้เขาอั่น ต้มไก่พี่น้องโทษมากินต้มไก่ค่ะ นี่ อันทีมงานเขากำลังมา นุ่นนุ่นเอลเด้งเดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่ อืม ดังไฟเฮ็ดหยังบ่น้อนี่เนาะ สัปเหร่อมีโครงการเฮ็ดอีหยังอีกอู้ยพระราชวังสันฟ้าพุ่น อู้โรงรถแต่โรงรถมันก็ใหญ่กว่าเรือนเราล่ะพี่น้องเอ้ย
มึงเทพื้นนี่บ่นี่
ก็ปิดหัวนมมึงแน่
เทหมูนะ นี่รถมิก
สวัสดีค่ะน้องนุ่นเอลเด้ง
สวัสดีค่ะ
พี่สปได้อะไร หีเขียวครับ
ตกใจ
หีเขียวมากเลยหีเขียว เป็นจังไดเฮีย
บอกเด้งอย่ามากัดขาพี่นะ
เนี่ย
บ่ได้พอมันโดนแล้วมันรู้สึกจังได
เออบอก
ถึงจ้า
อีบอกเด้ง
ฝันเห็นอยู่
มึงตายถ้าจะตายมึงตายจะตาย
ฝันเห็นนิมนต์นะ
บอกเด้งมานี่แล้ว
ดูมันมากัดขาเราอ่ะทำไมแมวเธอมันดื้ออย่างนี้
มันชอบแยบ
หมกเลยหมกเลยห่อตองหมกเลย
ขั้นแถว
อันสองห่างกันว่าบ่
ห่างหนึ่งติดงาน
ห่างนึงกำลังมาห่างนึงมามา
หืม
ห่างหนึ่งติดงานบวชเพื่อน
อืม
ห่างหนึ่งกำลังตามมา
ห่างหนึ่งกำลังมา
นั่น
ตัวหา
ห่างนึงไปส่งแม่ก่อน
เดี๋ยวเขาอยากใส่ตองมึงมัน
เอารู้สึกว่าสาวมดเธอขาวขึ้นนะหลังจากเธอไปอยู่ห้องแอร์โรงพยาบาลมา
ไปนอนจากเดือนหนึ่งเด้อ
ไปติดผู้บาหมอน้องขาวตัวเขาฉีดยาให้ไหม
ไปนอนเฉยๆบ่ ฮะ นอนใต้เตียงนะ
เขาฉีด
โอ้ยเขาเอกชน
เข็มใหญ่นะ
เขากันมีโซฟานวด
เอกชนบ่
บ่แม่น
กันโรงพยาบาลรัฐนี่นะเขาพิเศษ
โรงพยาบาลลานของพิเศษ
เข็มใหญ่นะ
บุรีรัมย์
อ่านดู
เขาฉีดกูต้าให้เหรอ
ไปเฮ็ดเลยเด้อดังมันสิได้งามหมด เอาไม่ห่างยังไม่ได้เกิดแต่บ่เนี่ย
ยาแมวยาแมวอันอันลูกไผ่อยากเฮ็ดจมูกนี่ ยาแมวเงินหลายอยู่
นู่นเด้เงินไหลเอ็นขายเงี้ยเนาะ
แล้วก็ การนี่คือว่ะคือว่ะ
ฮะ
การนี่เขา คือว่ะ
คืออยู่เลยเหรอ ดีก็อันทางร่มอยู่
แม่นว่ะ
แห้ง
แพงบ่วะ
แปดเก้าร้อยนี่
โอ้ย ซื้อแต่กลางเจ็ดแปดร้อยเลยในอยากความร่มอยู่
อันนี้โล่งรถมันใหญ่กว่าเฮียนเฮาอีกนี่ใหญ่กว่าบ้านข่อยอีกนี่
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังหยอง
เออจังว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดมันหยองเฮงสับปะเหลือน
อย่าพูดลวงนะ
ลวงอีหลีบ่เถียงเลยเรื่องนี้เรื่องเรื่อง
อย่ามา
อู้กินอันนี้ก่อนว่ะคนแจว น้องๆ <coughs> คนเจียแก้วให้พี่เลยพี่จะกินอันบักขามป้อม จะเบิ่งแต่หน่วยบักขามป้อมเฮียนสับปะเหร่อก็พอ มักหยองอีหลี
อันนี้พ่อบ่ผ่านพ่อผ่านเบิดบ่
ดังไฟอย่างปลาหมึกนะ
เออผ่านพ่อบ่
ปลาหมึกกับกำลังไปตกมาแม่นบ่นี่
แม่จับมันมาเลยนั่น
แล้วมึงหน่อยท่านไปวัดนั่นน่ะ
อีอุ้ม
เนี่ย
ผ่านนะ
ได้คลิปนึงไม่หมด
ผ่านนะ
เออ
ไปดิล่ะ
ที่น้องปอกเด้ง
เมื่อกี้ใครไปเขามาขายพวกตีมีดเลยวะ เป็นยังทานข่อยเนาะ
ได้เขาทำไปเลยเขามีคนด่าเลยสามสี่
อันนี้รถปิกอัพไผเกิด
เขามาจำให้สองพันห้าหมื่น
ปอดเป็ดอีหลีมึง
เสื้อมันไหน
แต่ไอ้มดยังมาเสียเนี่ยเอาไอ้มดยังมาเสียน่ะ
กูบ่เชื่อดอกตาย่างยางมูมึงนี่ตัวจนเป็นนิสัยล่ะ
มันตัวหอดข่อยอย่ามาหมูมึง
เป็นเมียแล้วมันยังตัว ยืดเลยมึงเอ็นด่าทำไม
พ่อกันกัดเจ้าของน่ะแหละตัวจริงลิกจักหลอก
เออนี่แหละ
มันเสื้อน้ำกันบ่ได้ดอก
ไล่หากันเบิดหรอ
เป็นรถสร้างวะ
แม่รถสั่ง
สร้างเขาไปกรุงเทพเขาได้มาฝากไว้
ขนาดว่าเขาจ
อืม
มันคือบ่จอดเฮ็ดอูรถมันคือบ่จอดไปอูรถมันจอด
ำสงสัยฝนสิตกหนักว่ะ
เป็นอย่างมาถ่ายมัน
เห็นหลงว่าเรา
ลงมอนละซุม
ไม่อยากกินเหลืองสิ
ที่เลี้ยงเลย
ติด
นมบักเกิดมันใหญ่
หน่อยนึง
เบิ่งอันนั้นไม่ได้หมดหมอ
เห็นลองด่ามันเคยถ่ายเหลือง
โอ้
ยพวกเฟอร์นิเจอร์มันแจ้งพวกไอ้ยังไงแม่นเบิดเลย
ใส่นุ่นนะ
คือบ่กินได้จ้ะ
โอ้ยว่าใส่บุกนุ่นที่นอนคนจัก
บ่แม่นบ่ที่ไปซื้อมา
เจ้าเป็นไงเป็นละ
ลองกล่องมึง คนสวยวันนี้ได้ปลาหมึกมาย่างเหรอคะ พี่อิ่มแล้วแหละ พี่กินข้าวมาพี่รอนานเกิน พี่กินเกมกับเฟง
กินมากเลย
ปลาหมึกไปตกอยู่น้ำมันเลยโดน
มาเรียกเรียก
ฮะเออเออเออ
มาคนหาเงินพามันไปรักษา
คำปอมพี่น้อง
เด็กนะปอมปอมมาดอกนี่
ตาเป็นยังไงบ้างชะมด
ตาเข้าไอแล้วเลยเข้าไอแล้ว
ใกล้จะออกจากโรงพยาบาลแล้ววะ
พาแต่หมอยังวะ
หมอ
แต่หมอ
หมอไปใส่
หมอไปกรุงเทพ
อืม
มีเดียวใครไม่รู้
เอาเขาก็ไปหาเนี่ยยัง มันมันหมอเฉพาะทางเขาเนาะ แต่ว่าหมออันเวียนหมอหยังกับมาอยู่แต่ว่าเขาก็บ่ได้มาอันนี้นะเขาก็แค่มาเบิ่งซื่อๆแต่ว่าหมอปอดนั่นเพิ่นบ่อยู่
อือหือ
โอ้ยโอ้ยตกกองโอ้ย
หวาน
เนาะ
ขามป้อมกินหวานอีหลี
มันไม่ฝาดคุณพ่ออันพยาบาลพากันกินเมิดมื้อ
เจ้าเก็บไปฝากเขาสิ
แม่แม่เอาไปฝาก ถุงบักใหญ่หนึ่งกับกระท่อนไอ้กระสอบ
จะเบิ่ง ขามป้อมเฮือน นี่เด้อ คือ
นี่ไผตัวใด
ซ้ำซ้ำนมเลย
ต้องหัวเนาะ
ซ้ำหัวนมเบาบาหัวนมใหญ่ซะ
หัวนมยังไม่ใหญ่เท่า
เอายำยำไปลึกๆมันสิหวานเด้หน่วยใหญ่พันหน่วยใหญ่ ดองก็แซ่บ เป็นยานำเด้บักขามป้อม
อืมแต่เขาว่ากินเยอะก็ไม่ดีนะ
เป็นยาไหนบ่เป็นมิตร
โอ้พริกเกลืออะไรพูด
อืมเข้ม
แซ่บ
ก็ยังว่าพริกเกลืออะไร
ใส่น้ำตาลเลยเด้เนี่ย หวานอยู่เด้เนาะ มันหวานอยู่ในใน
นั่น
มากินนี่มะ
อิหยัง เป็นหยัง
มีคลิปแล้วสิเกี่ยวเขา
เฮาก็รอ คนหนึ่งค่ะเจ๊จ๋า เจ๊จ๋ามื้อนี้สิมากินนำ ว่าเจ๊กิบติดงาน งานบวชเนาะงานบวชญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
อ้วนหามึงหลอดฟอง
มื้ออื่นมารถแห่นำเขาบ่นี่
ฮะ
รถแห่เสี่ยสัน ภูสิทธิ์ออนทัวร์ มื้อนี้น้องมดเลี้ยงไก่ จักโตหมูสองบ่
เนี่ย
อู้เต็มกระทะเลยเนาะ วันนี้สัปเหร่อผัดเผ็ดไก่ ให้กินค่ะ เอาเดี๋ยวรถเจ๊จ๋ามาเจอกันอีกคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ